และนี่คือ deck profile ดาจีเวลสำหรับคนไม่ใส่ promo จัดยังไงให้ดูดี จัดยังไงให้ใช้ตังค์น้อยที่สุด ไปดูกันเลย ride line เป็น ride line ปกติของดาจีเวลทั่วไป ต่อไปใน deck จะใส่เป็น ดาจีเวลทั้งหมด 3 ใบ เป็นตัว persona ใส่เกียร์3ตัวนี้เป็นทั้งหมด 4 ใบ ใส่เกียร์3ตัวนี้ไปอีก 1 ใบ แล้วก็ใส่เกียร์2ที่ใครๆก็รู้จักกันดี ล็อกอากูลใส่ไปอีก 4 ใส่เกียร์2ตัวนี้ไปอีก 2 ใบ ใส่เบนวอตไปอีก 3 ก็ ตังค์ไม่มี ก็ขั้นต่ำก็ใส่ 3 เพราะว่าใส่ 4 ก็กินเงินเยอะ ใส่ 3 ก็กำลังพอดี ใส่แมวหรือหมาไม่รู้ ใส่ไปอีก 4 ใส่ปูไป 2 ใส่มังกรเพิ่มมือไปอีก 3 ใส่ PG ไป 4 แล้วก็ต่อไปจะเป็น trigger ใส่คิ 8 เอาให้มันต้องได้เจอกันบ้าง ใส่ front 2 ใส่ดอ 1 ใส่ heal 4 แล้วก็ over อีก 1 ต่อไปจะเป็น combo deck กันแล้ว ไปดูกัน โอเค ต่อไปเป็น combo deck ดาจิเวล เปิดมือไปเลย 5 ใบ จั่วๆโอเคเริ่ม turn จั่ว สมมติว่าเริ่มข้อแรก ทิ้งเป็น heal ไปเลย ride ทับ ผ่าน เขาตีมาเช็ค เกียร์3เริ่ม turn จั่วถ้าเป็นอย่างนี้ทิ้งเกียร์3ไปเลย ride ทับ อันนี้เห็นถูก ride ทับ ตัวเองไหลออกมา แมวเนี่ย call ไปเลยข้างหลัง แมวมันก็มา ตีไปเลย ตีเสร็จเนี่ย ตี13ตีเสร็จเอาเข้า soul อันนี้ boost ตี8 18 เทค เมื่อ boost เนี่ย เอาหลุมอะที่ในไส้ไม่มีเอาเข้า soul ตี hit มี text ถ้าสมมติเขาปล่อยเนี่ย เราก็เช็คเลย เช็คเป็นเกรด1เอาขึ้นมือไปเลย นี่ก็สมมติ hit ก็ over trigger โอเค ผ่านเลย เช็คมาเป็นคิ สมมติตานี้เขาก็ไม่ถมเหมือนกันแล้วก็ ไปแล้วก็ชิว เริ่ม turn จั่ว เอาทิ้งมือหนึ่งก่อน ทิ้งเป็น มือนี้อ่ะถ้าเป็นมืออย่างนี้ทิ้งเป็น นี่ทิ้งเป็นตัวนี้เลยไม่ได้ใช้ละลายทับ เทปก็ลายทับเนี่ย soul charge 1เกรด3ได้เลยละ ได้เรื่อง จั่วล็อกอากูล ฝั่งข้ามเนี่ยเขายังเป็นเกรด2อยู่เราก็ตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้ ก็ call เป็นเกรด1ตัวนี้ไว้ก่อนแล้วก็ call เป็น เกรด1ตัวนี้ เทคเข้าสนาม soul charge กดเทคได้จีเวลเลบาร์ soul charge 2โอ้โหเป็นนี่ไม่ได้ทำอะไรเลย กดเทคเลย soul 3ใบ 0 2 0 2 1 1 soul 3จั่วเป็น PG ถือว่าดี ล็อกคอล็อกอากูลไปเลย อันนี้ขึ้นไป ดาจิเวลตีไปก่อนเลยเทคมาตีเนี่ย soul 4ในหลุมเนี่ย อันนี้บูทใช่ไหมอันนี้เรากดเทคอันนี้กันอันนี้ เราจิ้มได้มันจะเชน ก็เราก็จะเลือกเป็นเกรด1เอาเข้า soul ก็ตี21ปรับคู่แข่งกลายเป็น1แล้วก็2ได้ เช็คเลย เกรด3ล็อกอากูล อันนี้ก็ตีไป อันนี้ก็ตี8,000อันนี้ก็ boost ตีเทคมาตีเนี่ยเราเคย soul 4เนี่ยบาร์1เปิดทู top 2ใบ เอา1ใบขึ้นมือถ้าเป็นประมาณนี้เราก็จะเอา trigger ขึ้นมือไปเลยเพราะเราจะเอาไว้การ์ด turn ต่อไปแล้วก็1ใบเข้า soul แล้วก็จบแล้วมีแค่นี้ turn ต่อไปเนี่ยเขาก็จะตีมา เราก็จะพอมีมือการ์ดอยู่ก็ setup ก็จะมีประมาณนี้